ประวัตินครชุม ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ร่องเขานครชุมประกอบด้วย 2 ตำบลคือตำบลนครชุมและตำบล น้ำกุ่ม ตำบลนครชุมตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มระหว่างเขามีภูเขาล้อมรอบ คือเขาลม เขาภูขัดเขาย่าปลุกเขาฟากโล้นเขาลานพระร่วงเขาผานกเขาเขาสามแหลมเขาอำเภอ โดยมีเขตติดต่อกับทิศต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลนาแห้ว ทิศใต้ติดต่อกับตำบลบ้านพร้าว ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลบ่อโพ ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลบ่อภาค สถานที่และวัตถุโบราณที่ปรากฏคืออุโบสถวัดนาเมืองอุโบสถวัดนาลานข้าวถ้ำอำเภออาจศิลาลานพระร่วงอ่านสาร รอยพระบาทศิลาหินพรานบุญ พระพุทธรูปหินศิลาอุโบสถวัดนาลานข้าวและวัดนาเมือง ไหโบราณบ้านนาฟองแดง ซากอิฐฐานร้างที่บ้านนางนิ้วปัจจุบันเป็นหมู่บ้านร้าง ตามตำราคัมภีร์ไตรเทพของพราหมณ์ฤาษี เมื่อสิ้นอายุขัยกับของพุทธศาสนามหากัสสปะพุทธเจ้า ได้เกิดกลียุคมิคสัญญีมนุษย์โลกได้กลายพันธุ์เป็นซอมบี้ผีดิบ ในตำราใช้ศัพท์ว่ายักษ์ โดยมีผู้นำกองทัพยักษ์คือยักษ์ทศกัณฐ์ราชาแห่งกรุงลังกา เมืองสุวรรณภูมิมีกองทัพยักษ์ตั้งอยู่ที่ทุ่งไหหินของลาว มีกองทัพพระรามราชาเทพขาว กองทัพพระลักษมณ์ราชาเทพเขียว กองทัพพระยาหนุมานราชาเทพลิง เดินทางมาที่ดาวโลกเพื่อทำศึกสงครามปราบกำจัดกองทัพยักษ์ การกำเนิดชนเผ่ามนุษย์ยุคหินของไทยกลุ่มใหญ่อยู่ที่เมืองกาญจนบุรี ได้ถูกฝูงลิงขาวรุกรานทำร้ายจึงย้าย อพยพไปสร้างยุคโลหะสำริดที่บ้านเชียงอุดรธานี ต่อมาย้าย อพยพมาสร้างยุคเหล็กยุคทองที่สุพรรณบุรี ได้กำเนิดสร้างเป็นอาณาจักรสุวรรณภูมิที่บูชาเทพเจ้าท้าวเวสสุวรรณ การต่อมาถูกอาณาจักรทวารวดีทำศึกสงครามยึดราชบัลลังก์ราชา การต่อมาถูกอาณาจักรละโวทำศึกสงครามยึดราชบัลลังก์ราชา การต่อมาถูกอาณาจักรขอมทำศึกสงครามยึดราชบัลลังก์ราชา การกำเนิดพระร่วงเจ้าแห่งราชวงศ์สวรรคโลกสุโขทัย พระร่วงเจ้าได้สะสมทองแอบซ่อนเก็บไว้เป็นขุมทรัพย์สมบัติ เก็บซ่อนไว้ที่เมืองลับแลนครไทย ที่บนเขาภูขัดคือที่ตั้งค่ายลับแอบซ่อนค่ายฝึกทหารกองกำลังพลซุ่มของพระร่วงเจ้า ที่เขาภูขัดมีประตูมิติเมืองลับแล จึงทำให้พวกของพวกศัตรูคลาดเคลื่อนมิอาจพบเจอเมื่อมาตรวจตรา เพราะประตูมิติผาหินประตูเมืองลับแล จึงรอดสอดหายไปดังกาบินหนีหายทิ้งไว้เพียงรอยตีนกาหรือถ้ำผาตีนกา ที่สามารถเชื่อมต่อเดินทางหายตัวเข้าออกอีกฝั่งของผาหินประตูเมืองได้ เพื่อใช้หลบหนีแอบซ่อนจากการตรวจตราของทหารขอม ที่ทิศตะวันออกคือผาหินประตูเมืองบ่อโพ ทิศใต้ประตูมิติถ้ำภูหินร่องกล้า ทิศตะวันตกประตูมิติเขาช้างล้วง ทิศเหนือประตูมิติเขาฟากโล้นนาเมือง ค่ายพลซุ่มนี้จึง เรียกว่าเมืองนครชุม ตำนานขุมทองทรัพย์สมบัติเมืองลับแลแห่งพระร่วงเจ้า ได้แอบซ่อนฝังเก็บไว้ที่เมืองลับแลนครหมอกสักกะทัตอวตารเทพนคร มีลายแทงว่า น้ำตกหินผาตานกเขา หินตางู หินขี้หูยักษ์ หินเห็บเหาเสือสมิง หินปลิงคชสาร ขุมทองทรัพย์สมบัติอาแอบซ่อนอยู่เพียงตาเพียงตีนพ่อขุนคึดออกกะทอกเอา ร่ายเมืองนครชุมนครบางยาง ราชวงศ์พระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัยสวรรคโลก พ่อขุนหลานนายขาว เอิกยาวสำศอก หิ้วผ้าหิ้วกระสอบ หอบลูกหอบหลาน หอบลอดสอดอีกฝั่ง ดั่งปานคนละพิภพ ได้ยินแต่เสียงข้ารบ น้ำเขียวใสดังหยก ยังกลายกลบสีแดงฉาน สิขึ้นทางเทิงกับบ่อได้ สิลงทางใต้กับบ่อดี จนได้ทิ่มสูอย่าง เมืองบ่อนเพิ่งมี ย้อนว่าอยากแล่นหนี เสียงปืนดังปานฟ้าผ่า ต่อมาพ่อขุนบางกลางท่าหรือขุนกังหาวหรือพ่อขุนบางกลางหาวหรือพ่อขุนศรีอินทราทิต คนที่ร่วมกับพ่อขุนหาญห้าวคนน้องผู้สืบเชื้อสายจากราชวงศ์พระร่วงเจ้า ได้นำทองจากขุมสมบัติที่พระร่วงเจ้าซ่อนเก็บไว้ เพื่อสร้างกองทัพนำไปทำศึกรบชิงกรุงสุโขทัยกลับคืนมา ได้นำทองไปไถ่คนไถ่ทาสจากของกัมพุชบาทโขนลำพง ได้นำไพร่พลข้าทาสย้าย อพยพมาตั้งเมืองถิ่นฐานอยู่ที่เมืองนครวังกวาง ปัจจุบันคือวัดกลาง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองนครบางยาง พวกขอมเรียกชาวเมืองนครบางยางว่าคนไถ่คนทาส จากชื่อคนไถ่จึงเปลี่ยนเป็นนครไทย พ่อขุนบางกลางเท่าคนพี่ ปกครองเป็นเจ้าเมืองนครบางยาง ส่วนน้องชายขุนหารห้าว ปู่หลวงนครชุม เป็นแม่ทัพประจำค่ายพลซุ่มแห่งเขาภูคลาด หรือเขาภูคลาดเคลื่อน หรือเขาภูขัด และเป็นเจ้าเมืองนครชุมที่บ้านหลานนายขาวนายเมือง ชาวเมืองนครบางยางได้สร้างวัดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการทำศึกไปตีเมืองกรุงสุโขทัยจากขอม มีอุโบสถที่ปรากฏคือวัดนาลานข้าววัดนาเมือง วัดนาบัววัดกลางวัดนครไทยวัดหน้าพระธาตุ ภาษาราชการลับการทหารที่สืบต่อจากพระร่วงเจ้า คือภาษาคำอ้อคำแอ้ เพื่อใช้การประชุมราชการทหารส่งสารต่างๆ เพื่อปิดบังป้องกันอำพรางสายลับของพวกขอม